อ่าสวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
จ้าหวัดดีจ้า
มื้อนี้มาตามให้ เอฟ ซี เนาะพอดี เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องแท็กเตอร์เนี่ยแม่ตุ๋ยคือฝันคักฝันเนี่ยแต่ฝันเกี่ยวน้องด็อกเตอร์ตายนะก็เลยมาตามเทิงอายุเทิงพศเกิดให้ครบทุกอันเลยบัดนี้เพราะว่าพี่น้องทักมาหลายหลายว่าแม่ตุ๋ยนี่ฝันแม่นเพิ่นฝันแม่นแต่ว่าปัญหามันได้บ่ครบบ่นั่น
อืม
คือแม่ตุ๋ยถามแม่ปลายเพิ่นจำบ่ได้เนาะมื้อเนาะ
จำบ่ได้ถามเพิ่นอยู่เพิ่นผ่านมานี่
ครับ
เลยว่าจำบ่ได้ว่าซั่นก็เลยเข้าไปถามในบ้าน
ยันว่าชัดเจนนะนะ
เพิ่นเพิ่นเอาบัตรประชาชนมาให้ก็เลยจดเอานี่
อืมเอาเอาแม่ตุ๋ยหาพี่น้องบางคนมันตั้งแต่ยินความฝันนี่เว้าฝันให้ฟังไหมนะ
ฝันว่าน้องแท็กเตอร์เสียชีวิตหลานยายบายนี่ล่ะ
ครับ
ว่า
เสียชีวิตอยู่ไสอยู่บ้านเลยติ
จำบ่ได้ว่าอยู่ไสแต่ว่ามันเสียเสียชีวิตฝันว่าเสียชีวิตคัก
อื
คักๆนี่ล่ะ
ม
บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดเพราะว่าเสียชีวิตฝันสั้นๆส่ำนี้
ทำนี่จะเป็นตัวเห็นเพิ่นบ่ในฝัน
ในฝันเห็นว่าตายนี่ล่ะ
เห็นน้องเตอร์ตายอีหลีเนาะ
ยามมื้อเช้ามาก็เลยว่าเห็นยายบายผ่านมาก็เลยถามเลย
ผมเลยถามเอาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอก
เพิ่นบอกว่าอายุ
เพิ่นบอกแต่อายุ อืมเนาะครับ
สิบห้าย่างสิบหกนี่ล่ะ
อืม
ซื้อรถสิบห้าสิบหกเลาว่าจั่งซี้
ครับแต่ว่า
ว่ามัน
เอฟ ซี เพิ่นว่า คนตายเนี่ยบางที่มันต้องมีวันเกิดนำแล้วก็พศเกิด
อืม อืม
เฮาก็เลยต้องตามให้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นตัวในฝันแม่นคักแต่บ่ตามนี่ก็
จังจังเด็กน้อย มันบ่มีพอมีเลขสองตัวน่ะคันมีตัวเดียวเราสิเอาหยังใส่บัด
อืมก็ศูนย์ใส่แล้วเนาะ
ติ
เลขตัวเดียวเอาศูนย์ใส่หยังก็สั่งครับ
อืม
สิประมาณนั้นนะ
อันน้องถ้าเกิดนี่เกิดวันที่เท่าไหร่บัดนี้
เกิดวันที่แปด
เกิดวันที่แปดเดือนเป็นตุยกุมภาเนาะ
แปดกุมภาพันธ์หั้นเดะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
เบิ่งแล้วเบิ่งบัตรประชาชนก็เลยจดเอา
เจ้เอาก็ได้ยินว่าพอลี่กับฟันมันขึ้นคักคือกันอยู่
เลา เลาเอาบัตรมาให้เบิ่ง
ฝันอยู่ยังว่าแต่ว่าฝันกับฝันบ่โดนก็เมียปลุกมานึ่งข้าว
เอาพอลี่ เด้เอาพอลี่เว้าฟังนำเนี่ย
โอ้ยปลุกมานึ่งข้าวเว้าคักเนาะ <laughs> เคยนึ่งข้าวจักเที่ยบ่เนี่ยเว้าคักเว้าแน่
เออ
ขายหน้าเมียใส่กล้องมึงกันนะ
<laughs> แม่นเพลก็บ่นึ่งเว้าซื่อซะเพิ่นก็เว้าไปติ
เว่าไปเชียนวะเอาเอาพอลี่เว่าฝันตื้มกันนะเพราะว่าเลขมันไปตรงกันเนาะไม่ตุ้ยพอลี่ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าอั่นเด็กน้อยมาเล่นน้ำสองคนเห็นยางพอจุๆจ๊ะๆมานี่ล่ะบัดมาใกล้ๆผัดแม่นลูกเจ้าของเอ้าบักมี่กับบักหมูเท่านี้แม่จังไดมันยามใดมันจังสิใหญ่สิโตคือเขาเนาะบาดนี้เลยว่านี่ล่ะไอ้ที่ฝัน
ทำนี่แต่หมายว่าฝันว่าลูกไส้เนี่ยเป็นเด็กน้อยขึ้น
แม่น แม่นเป็นเด็กน้อยขึ้น
พ่อทำอะไรเนี่ยพ่อซ้ำพ่อหันยางหรือวะ
ย่างบ่ทันแข็ง
ย่างพอจูจานี่ล่ะ
ย่างพอปกจุ
ก็ว่าโอ้มันจะบ่เลขตัวตรงกับแม่ตุ้ยเด้อติพอลี่ก็น้ำหาน้ำหกเด้เด็กน้อยน้ำหนึ่ง
แม่นอยู่แต่ว่าพญาลีมักบ่ค่อยคือกันปานใด
พอลี่มักตัวใด
มักหกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งเนาะก็
เพราะเด็กน้อยสองคนเจ้าของคันมีลูกน้อยส่ำนั้นแสดงว่าบ่ทันเฒ่า
อืม เออเออ
หกหนึ่งหนึ่ง
ก็สิต้องเป็นหกหนึ่งหนึ่ง
อืมก็ลองฟังเอานะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันนะนะ
อืม
ให้ว่าไงไม่ตีสิบห้าสิบหก พอลี่เนี่ยหกหนึ่งหนึ่งก็เรียกไม่ก็ได้เป็นหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้
ก็แม่นอันเดียวกันคือเอาเนาะกลับไป
เอออันเดียวกันนั่นเก่านะครับ
เพิ่นมักอันหนึ่งหนึ่งติ
อืมอืม
ว่าเด็กน้อยสองคนเพิ่นเลยว่าหนึ่งหนึ่ง
มักหนึ่งหนึ่ง
นั่นล่ะว่าเอ้าพอลี่เนี่ยมาฝันเกินไปตุ้ยแม่นเลขงวดนี้มันสิมีสิบห้าสิบหกอีหลีเดี๋ยวผมว่า
เล็กน้อยไหมเล็กน้อยมันก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้วถึงยางว่าท่านได้แข็ง
อืม
อืม
นี่ในช่วงมันอยู่ว่าอ้วยที่ได้มันสิใหญ่เนาะบัดนี้
เอาอีหยังเข้าอีกบ่หนึ่ง
โอ้
ก็ซึ่งคิดว่าเจ้าของ
หนึ่งติ
บ่ข่อยเขียนเลขท้ายบัตรประชาชนพอลี่ซื่อเขียนไว้เขาเจ้าเนี่ยสามหกห้าเขาเจ้าถามรายละเอียดเหรอ
เฒ่าแล้วนำ
สามหกห้า
เออเลขท้ายบัตรประชาชนพอลี่
ติ
ที่ว่าพอลี่สิฟันถึงแก๊ปแล้วอยากได้เลขท้ายประชาชนไป
โอ้ฟันถือจับมันเขาเรื่องจำมัน
เออ เขาอยากได้ท้ายบัตรประชาชน
อืม
ก็เลยพอดีลงคลิปใหญ่พี่น้องมันจะเห็นหลายคน
ห้วยเรียกไงพญายลี่เขาแล้วกันซั่น
อืม แต่ว่าน้องหมูไอ้หมูเกิดวันที่สิบเอ็ดมันบ่
แม่น
แม่น
อืมนะ
ก็เห็นเด็กน้อยสองคนพร้อมพอดี
เอาพอได้มาสามตัวก็ลองกันเด้อนะครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้า
ท้ายบัตรมันอีหยัง
สามหกห้าของพอลี่
โอ้ยเอาเลขตัวเลขอันแต้มหลายขึ้นหน้าแน่ซั่นดอก
ฮะ
มักเลขแต้มหลายขึ้นหน้าเด้
เออว่าว่ารู้ละเอาทำนี่แหละเอาตามประชาชนนี่แหละ
เอ้า
เออนะครับ
เอาไปโชว์
กับเพียงความผิดพลาดเนาะ
เดี๋ยวจะฝาก
เอาก็ ก็แสดงว่าแม่ตุ๋ยกับพอลี่ อ่า ฝันในเลขตัวเดียวกัน อืมล่าสุดนี้เลยเนี่ยคือพอลี่ฝันเมื่อคืนนี่ได้ ลูกน้อยสองคนมาหาก็เป็นไอ้กับน้องแหละแต่ว่าเป็นเด็กน้อยขึ้น
เป็นเด็กน้อยขึ้นย่างบ่ทันได้แข็ง
พอลี่ตี พอลี่ตีหกหนึ่งหนึ่ง
ปีหกหนึ่งหนึ่งครับ
แต่ว่าแม่ตุ๋ยน้อยฝันน้องแท็กเตอร์เสียชีวิต
อืม
แม่ตุ๋ยตีหนึ่งห้าหนึ่งหก
อายุ
อายุเพิ่น นะครับ
สิบห้าสิบหก
เขาก็เลยไปถามวันเดือนปีเกิดได้พร้อมครบทุกตัวแล้วเด้อนะครับ ก็นี่แหละนะครับ อายุน้องแท็กเตอร์เกิดศูนย์แปดเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองห้าสองห้าห้าสามนะครับ อายุเพิ่นสิบห้าปีเต็มย่างสิบหกนะครับ แม่ตุ้ยว่าสิเล่นสามตัวนี่แหละคือห้าสามสิบห้าสิบหกนะครับ เลขไทยพอลี่บัตรประชาชนพี่น้องถามมาหลายเด้อนะครับสามหกห้าเบิ่งมาให้แล้วเด้อนะครับ แต่ว่าพอลี่เพิ่นฝากไว้แน่ว่าเพิ่นมักหกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ให้แม่นอีกตัวหนึ่งคือหาหนึ่งหนึ่งไปสิว่าพอลี่
ครับครับ
อ้าวนะครับ
มักแต้มหลายไปทั้งหน้า
อืมครับผม ประมาณนั้นเนาะครับเนาะแต่บ่ได้เขียนลงเด้อ ของพอลี่นะว่าเป็นหยังดอกเพราะเลขตัวเดียวกันอยู่
ครับ
ให้ผู้ใดฟังแล้วก็อยากเรียนสามตัวก็ หาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งพี่ประมาณพอลี่ว่า
แม่นครับแม่น
ครับผม แต่ว่าก็แปลกอยู่พอลี่ก็มาฝันลักษณะเดียวกันเลยนะครับ อืมเอาตามแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครบทุกตัวนะครับ น้องแท็กเตอร์นะครับ ที่ฝันว่าเสียชีวิตนี่แหละนะครับ อืม
พ่อว่าฝันว่าลูกเป็นเด็กน้อยกลับคืน บัดเจ้าของคือบ่ฝันว่าเป็นเด็กน้อยกลับคืน
<laughs>
จะเป็นเฒ่าไปหน้า
อืม คือมันมันสิเฒ่าไปหน้าจังซั่น
แต่พุ่นว่าไม่ตุยฟันยังไม่ไป
บ่ทันฝัน
อืม
ฝันแต่ส่ำนั้น
นี่แหละแม่ตุ๋ยเราอยู่บ่คือหมู่
อืม
เราสิฝันหน่อยๆแล้วก็บ่ฝันดู
เออแม่นอยู่
อีหลีนะครับแต่ว่าแม่นแม่นนี่ห้วยปานจะว่างหมดแล้วพอลี่ แม่นบ่ อืม ทั้งหมดก้อนนี่ก็เพิ่นฝันหยังก็
ฝันว่า อั่น น้องชายเพิ่นเสียชีวิต มันเป็นไปอายุ
อืม
อั่น พ.ศ. เกิดสิบเจ็ดเคยถูกอยู่นะ
บ่ ก้อนอันนั้นอีอันปลา
ก่อนเอ๊ย ปลา
เอออันที่เขาเข้าน่ะ
ว่าได้ปลาสองตัวน่ะ
แม่นที่เขาเข้าปลาน่ะนะ
ฝันว่าไปจับเอาปลาสองคุสองอันโตอยู่ในคุเขา
เออมันเรื่องสองเกต จริงๆเขาก็อีกคลิปนึงเขาก็ตีแปดหานะมันเลยเขาทั้งล่างทั้งบนนะ
ไปจับก็ห้าแปดก็ได้เดะเนาะ ห่าลางคนก็สิมือเป็นห้าไป
อืม แม่นบ่ ให้สองฟันน่ะผมตีให้ แปดหากับมีเจ็ดหากับมีพอลงสองเทียนะฟันเดียวเนี่ย ลักษณะเดียวกันของน้องแท็กเตอร์นี่แหละฟันเดียวแต่ลงสองเทียนะ แต่ว่างวดนี้แม่ตุ้ยนี่ มีฟันเดียวนี่เลยเนาะแม่นบ่หรือฟันต้องงวด
ฝันฝันที่แรก ฝัน ฝันเห็นพ่อกับลูกเดะ
โอ้
มันเลยตีสิบหกสิบห้าเดะ มันเลยมาเข้ากัน
เออ
อันนี้
ก็มีซ้ำนี่เนาะ
ฝันแบบฝันตีอันเดียวกันนี่ล่ะ ฝันสองเที่ยก็เป็นเอา
อันนี้พออุ้มลูกว่าติ
เห็นพ่อ
ผู้ใดล่ะบัดนี้
เห็นพ่ออุ้มลูกบ่รู้แต่ว่าประมาณสี่สิบยังว่าบ่ทันเฒ่า
ผู้ชายน่ะสี่สิบ
อุ้มลูกเป็นเหลียวเบิ่งเป็นคืออุ้มอยู่ตักอยู่หยังนี่ล่ะก็เลยลงแต่เขียนที่แรกพู้นเดะ
ครับผม
ก็เลยว่าพ่อชายบ่ทันเฒ่าสิเป็นหกเป็นห้า ลูกก็เด็กน้อยน้อยนั่งอยู่ตักก็เลยว่าสิบห้าสิบหกมันก็มาเข้ากันกับน้องแทรกเตอร์พอดี
อืม เขานอกแท็กเตอร์อีกเออโอ
สอง สอ้งฝันอันเดียวกันนะ
บอกไงสองฟันนี่เลขตัวเดียวกัน
แม่น
ฟันแรกพอลูกพ่อนี่อุ้มลูกฝันสองนี่น้องแท็กเตอร์ตาย
เออ
โอ้
เออ เลขตัวเดียว
แล้วก็มีพอลี่ฟันเมื่อคืนล่าสุดนี่ ฝันว่าลูกสองคน ไอ้หมูกับยังก็
ก็เป็นเด็กน้อยติ
หมูกับทอมมี่
พ่อมีเป็นเด็กน้อยขึ้น ว่าหัวนี่ย่านเด้อสิบห้าสิบหกแม่นตุ้ยเนี่ย เอาพอได้มากกับลองเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
สิบห้าสิบหกเนาะ โอ้ย หั้นเข้าตัวนี้นี่ เอฟ ซี คือสิสนุกเฮ
เออ นะเอาฝากไว้เด้อนะครับสิบห้าสิบหกนะครับอืม
เด้เนาะ
พอเลิกขึ้นมามาคู่นี่แหละพอยัง มันสองฟันตรงกันไหม
อืม
เดี๋ยวพอนี้ยังมาฟันเกี่ยวอีกเอานะครับก็ลองเบิ่ง น่าจะ แม่นนี่ดอกเนาะนะครับ
อาจจะแม่นอยู่
<laughs> เอาสรุปนะครับว่า
เอฟซี
วันนี้นะครับเป็นตุ๋ยฝันสองเทียเนาะฝันแรกพ่ออุ้มลูกนะครับนางยุตักนะครับ พอประมาณสี่สิบ นะครับเด็กน้อยตัวเด็กน้อยอยู่พ่อนางเป็นนี่เนาะ
จ้ะ ตัวน้อยน้อยบ่ทัน
ครับแล้วก็ฝันสองนี่แม่ตุ๋ยฝันว่าน้องเจเตอร์เสียชีวิตเนาะนะครับ บ่รู้ว่าตายอยู่ไสบ่รู้ว่าบ้านหลังใดนะครับแต่ถามแล้วอายุเพิ่นคือสิบห้า สิบหกนะครับ สิบห้าเต็มย่างสิบหกนะครับสองฝันในเลขตรงกันนะครับแล้วก็มีล่าสุดพอลี่ มาฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันว่าทัมมี่กับหมู มาเป็นเด็กน้อยขึ้นนะครับสองคนไอ้คำน้องกำลังหันยางนะครับ ก็เลยพอลี่ก็ว่าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหกแต่ว่าพอลี่มาเอาเลขเลขสูงไปข้างหน้าหรือเป็นห้าหนึ่งหนึ่ง
ครับหกหนึ่งหนึ่งครับครับ
หกหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาเนี่ยเราสรุปความฝันเนาะกับประมาณนี้นะครับเอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไลน์ติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยแล้ววันนะครับหมารวยปันโชคหมารวยช่วยได้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกผู้ทุกคนนั่นแหละนะครับซอยกันแม่ตุ๋ยเพิ่นตั้งได้ผู้ติดตามพอพันอยู่เอากันนำกดติดตามนะพี่น้อง
นำลงหลาย
เออนำครับนำนำ
อย่า อย่าบอกเด้ออันตัวเว้าเล่นๆมามันสิแม่นอีหลี
เออนะครับ
อัน เลขของพญาลีเลขรางมีสองตัวเด้แต่ว่าเอาออกตัวหนึงเอาคัดเอาแค่ตัวเดียว
อืม อืม
คัดมาแต่ไอ้ไอ้หนึ่งสี่ที่จริงมันศูนย์สี่หนึ่งสี่เด้
อืมเอานะครับก็ลองเบิ่ง
อันนี้เราเป็นอันที่บ้านพอประมาณสี่สิบ
อืม
เอ้า ตีไปอีก
ก็เลย
เอาครับเอา
ก็เลยคิดว่า บ่แม่นดอกเพราะว่าเฮานั่น
มักรักแล้วเอาตามนี้แล้วพี่น้อง ถ้าพอลี่ว่าได้หรอก
อ่าทราบบ่ได้ดอกแต่ว่าเว้าเว้ากันสู้
ก็ตามในนี้ล่ะ
อ่าเว่าโสกัน
กันซื่อๆดอกอันนี้
มันหลายตัวเนาะ
ม่วนเนาะนะครับ
แต่ว่ากับพุ่นน่ะเอาหมองเน้นๆพุ่นล่ะ
อืม เอาเน้นๆหมองเพิ่นฟันนี่แหละตรงกันนี่แหละ
ครับแม่น
เอาจุกๆมันๆขอบคุณพอลี่หลายขอบคุณแม่ตุ้ยที่แบ่งปันพี่น้องอีซี่บ่แพ้จักเทียพี่น้อง
จ้า
ฝากกันนำกดติดตามให้เด้อนะครับสำหรับแม่ตุ้ยอ่าสวัสดีครับ